ตัวนี้วัด ดี ซี กับแบตเตอรี่ไปแบบนี้เลย วัด เอ ซี จิ้มไปที่ไฟบ้านได้เลย ตัวนี้เป็นแบบแคลมป์มิเตอร์แบบหนีบในตัวด้วยนะครับ แล้วก็สามารถวัดแบบสายแบบนี้ได้ ตัวนี้วัด ดี ซี วัดกับแบตเตอรี่ไปแบบนี้เลย เห็นไหม เห็นไหม ตัวเลขบอกสถานะแรงดันขึ้นแล้วนะ วัด เอ ซี เลื่อนไปที่ตำแหน่งนี้ ปั๊บ แบบนี้ เห็นไหม จิ้มไปที่ไฟบ้านได้เลย แบบนี้ เห็นไหม ก็จะขึ้นมาแล้วครับ สามารถวัดได้ทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ ปุ่มเปิดปิด มาเรามาดูนะครับ นี่วัดแบบ ดี ซี ได้เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นการวัดแบบ ดี ซี เราตั้งย่านวัดมาที่ย่านนี้นะ เราจะวัด ดี ซี ได้เลย วัดแบตเตอรี่แบบนี้ได้ทั่วๆไป โดยการจิ้มเข้าไปที่แบตเตอรี่เลยนะ เรามาดูที่สายก่อนครับ ตัวสาย เห็นไหม ตัวสายนี้ถือว่าหนามากครับ เส้นโตๆกันเลยทีเดียวนะ ดี ซี ครับ วัดเข้าไปปั๊บ เห็นไหม เห็นไหมว่าตัวเลขขึ้นเรียบร้อยครับ อ่ะ วัดสลับขั้ว ลองวัดสลับขั้วดูปั๊บ เห็นไหม ไม่ช็อตไม่พังครับ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขลบแบบนี้ให้ ทุกโหมดการวัดนะ เราจะมีปุ่มโฮให้แบบนี้ เราวัดไปแบบนี้ปั๊บ เราอยากได้ค่าที่มันนิ่งๆครับ กดปุ่มโฮตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะล็อกค่าไว้ที่เราวัดนะ มันจะล็อกค่าไว้แบบนี้เลย เห็นไหม